เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับ All-New Honda CR-V Generation ใหม่ หลังจากที่ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ออกมาให้ได้ชมกันไปบ้างแล้ว ซึ่งจากดีไซน์ที่เห็น ซีอาร์วี โฉมใหม่ ได้รับอิทธิพลมาจากทั้งรุ่น Ridgeline ซึ่งเป็นรถกระบะ และ เอส ยู วี อย่าง Passport TrailSport โฉมใหม่ล่าสุด ที่ทำตลาดอยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในส่วนของหน้ากระจัง สำหรับเรื่องของขุมพลังจะมีรุ่นไฮบริดให้ได้เลือกซื้อกันด้วยตามคาด Honda CR-V โฉมใหม่มาพร้อมตัวถังที่ใหญ่ขึ้นในทุกมิติ โดยมีความยาวมากขึ้น สองจุดเจ็ด นิ้ว กว้างขึ้น ศูนย์จุดสี่ นิ้ว ส่วนฐานล้อก็ยาวขึ้น หนึ่งจุดหก นิ้ว ที่น่าสนใจก็คือการวางตำแหน่งของฐานเสา เอ หน้ารถ ที่ถูกร่นมาทางด้านหลัง สี่จุดเจ็ด นิ้ว ขยับออกไปด้านข้าง สองจุดแปด นิ้ว และต่ำลง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ในขณะที่ครอบกระจกมองข้าง ถูกย้ายตำแหน่งมาติดตั้งที่บานประตูรถแทน อย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนต้นว่า Honda CR-V รุ่นล่าสุดนี้ใช้ภาษาการออกแบบที่เห็นได้จากรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ Honda ด้วยหน้ากระจังลวดลายใหม่ เชื่อมเข้ากับโคมไฟหน้า แอล อี ดี เป็นระนาบเดียวกัน แต่ที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรในตอนที่มีการปล่อยภาพทีเซอร์ออกมา ก็คือดีไซน์ของโคมไฟท้าย ที่ยังให้ความรู้สึกถึงแบบเดิมอยู่ แม้ว่าจะมีการใช้ลวดลายรูปตัว L ซ้อนเรียงกันสามตัว ให้ดูมีเอกลักษณ์ก็ตาม ในอเมริกาเหนือ Honda จะทำตลาด ซีอาร์วี Generation ใหม่ในสี่รุ่นย่อยก่อน ได้แก่ รุ่น อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ แอล Sport และ Sport Touring โดยสองรุ่นแรกจะมาพร้อมแผงกระจังหน้าสีดำวาว ตกแต่งด้วยชิ้นงานโครเมียม ส่วนล้ออลอยเป็นแบบ สิบ ก้าน ขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นมาตรฐาน ส่วนสองรุ่นบนคือ Sport และ Sport Touring จะมาพร้อมดีไซน์ด้านหน้าและหลังที่ดูแตกต่างอย่างชัดเจน คือมีการตกแต่งด้วยชิ้นงานสีโครเมียม บริเวณด้านข้างของกันชนหน้า และด้านหลังด้วยการติดตั้งปลายท่อไอเสียรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สีเดียวกัน เพิ่มความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลัง แผงกระจังหน้าจะเป็นสีดำวาวเช่นกัน โดยในรุ่นสปอร์ตล้อลอยเป็นแบบ สิบ ก้านขนาด สิบแปด นิ้ว สีดำ Berlina Black ส่วนรุ่น Sport Touring เป็นล้อลอยแบบ ห้า ก้านขนาด สิบเก้า นิ้ว ห้องโดยสารภายในได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ที่ดูคล้ายกับห้องโดยสารของรุ่น Civic โฉมใหม่ มาพร้อมดีไซน์ที่ดูเรียบหรูสะอาดตา ตกแต่งด้วยลวดลายแบบรังผึ้งบริเวณคอนโซลหน้าที่ซ่อนช่องปรับอากาศเอาไว้ จอแสดงผลการขับขี่เป็นขนาด เจ็ด นิ้ว ส่วนจอแสดงผลกลางระบบ Infotainment เป็นขนาด เจ็ด นิ้วเช่นกัน ในรุ่น อี เอ็กซ์ และ Sport มาพร้อมปุ่มควบคุมมือหมุน แต่ในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล และ Sport Touring จอแสดงผลกลางจะเป็นขนาด เก้า นิ้ว มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย นอกจากนั้นยังมีระบบชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายขนาด สิบห้า วัตต์อีกด้วย โดยรุ่น Sport Touring จะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่มาพร้อมชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose พ่วงลำโพงมาอีก สิบสอง ตัว Honda CR-V โฉมใหม่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มระดับ global ของ Honda ที่ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น ให้การโดยสารที่นุ่มนวลและมีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีกว่า โครงสร้างตัวถังมีความแข็งแรงมากกว่าเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut ได้รับการปรับปรุงใหม่ พวงมาลัยมีอัตราทดแปรผันที่ความแม่นยำและการตอบสนองที่ดีในการหักเลี้ยวหรือควบคุมการขับขี่ ขุมพลังของ Honda CR-V ใหม่ในรุ่น อี เอ็กซ์ และ อี เอ็กซ์ แอล เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที โดยทุกรุ่นย่อยจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน Real Time All Wheel Drive ของ Honda สำหรับรุ่นย่อย Sport และ Sport Touring จะมาพร้อมขุมพลังไฮบริด ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Atkinson Cycle ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว โดยให้กำลังสูงสุดรวม สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ หนึ่งพัน กิโลกรัม Honda CR-V ใหม่ มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน รวมถึง Honda Sensing พร้อมกล้องมุมกว้าง เก้าสิบ องศารุ่นใหม่ และเรดาร์แบบ Millimeter Wave หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โดยมีฟีเจอร์ต่างๆ ได้แก่ ระบบช่วยขับขี่เมื่อการจราจรติดขัด ระบบช่วยควบคุมเบรกที่ความเร็วต่ำ มาพร้อมระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบ Adaptive Cruise Control และระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจร ระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้าง เป็นต้น Honda จะเริ่มจำหน่าย All-New CR-V โฉมใหม่ในสหรัฐอเมริกาในช่วงฤดูร้อนปีนี้ โดยจะมีรุ่นไฮบริดตามออกมาในภายหลัง ส่วนราคาจำหน่ายยังไม่มีการเปิดเผยในตอนนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ